โอเคครับก็คำใหญ่ที่เราใช้ก็คือ Future Food อะนะครับเป็นอาหารอนาคตหรืออาหารแห่งอนาคตเป็นอาหารที่ผลิตวันนี้ ทานวันนี้นะฮะไม่ต้องเก็บไว้ถึงอนาคตแล้วค่อยทาน
อืม
เพียงแต่ว่า เราอะคิดถึงอนาคตกินอาหารแบบนึกถึงอนาคตข้างหน้านะครับว่ามันยังมีให้เราทานอยู่เรื่อยๆนะครับ นิยามที่ประเทศไทยเราได้ ทำออกมาเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนนะครับ เรา เรียกว่าประชุมกันทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องเลยได้นิยามออกมาว่า 1 อาหารอนาคตคืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ 2 มีนวัตกรรมนะครับคือไม่ใช่อาหารที่ดีต่อธรรมชาติแล้วแบบกินอะไรก็ได้นะครับมีนวัตกรรมในการที่เอามาบริโภคให้
อืม
มีทั้งประโยชน์ต่อร่างกายด้วยแล้วก็มีวิธีการเก็บรักษาที่ ปลอดภัยเก็บได้นานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่3เป็นอาหารที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับกระบวนการผลิตอาหารหรือการเกษตรอย่างไรก็ตามที่สามารถตอบโจทย์พวกนี้ได้ว่าทำแล้ว คำว่าดีต่อธรรมชาติเนี่ย แน่นอนเรา เป็นมนุษย์นะเวลาเรา เรียกว่าใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆมันมักจะไปทำลายธรรมชาติเสมอแค่เรานั่งหายใจนี้เราก็ทำร้ายธรรมชาติแล้วนะ
อืม
ปล่อย
ปล่อยคาร์บอน
ปล่อยคาร์บอน
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
งั้นเรากลั้นเอาไว้ดี
<laughs> อย่ากล้า
ไม่ได้
<laughs>
นะไม่
ไม่ได้
ทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้
ได้ไม่ได้อันนี้ก็เป็น ธรรมชาติมนุษย์แหละคราวนี้เราก็มาดูว่าจะทำไงให้มันคุ้มค่าที่สุดเพราะยังไงมันต้องเกิดการทำลายอยู่แล้วเราปลูกพืชปลูกผักปลูกข้าวมันเกิดแก๊สมันเกิดอะไรต่างๆเงี้ยนะครับเลี้ยงสัตว์ก็เกิดแก๊สจะทำไงให้มันเกิดน้อยที่สุดนะครับอันนี้เป็นวิธีที่เราคิดแล้วก็ทำออกมาเป็นนิยามพอเสร็จปุ๊บเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าที่แตกต่างหลากหลายในเรื่องของ Future Food แล้วแต่ว่าประเทศไหนถนัดอะไรสำหรับประเทศไทยเรามองแล้วว่าในช่วงเวลาแบบนี้เราถนัดอยู่ 4 กลุ่มเราเลยแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะฮะ
อืม
กลุ่มแรก Functional Food ครับที่คุณสุชาติคุณอิสรีตั้งหัวข้อไว้เลยนะครับ
ค่ะ
Functional Food คืออะไรFunctional Food ก็คืออาหารที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในระบบต่างๆของร่างกาย นะครับเช้ามา ตอนนี้อาหารที่เรารู้จักกันดีทานโยเกิร์ตกันตอนเช้าเพื่ออะไรครับ
อืม
ให้ระบบทางเดินอาหารมัน
อืมระบบย่อย
ลำไส้
ทำงานได้ดี
ฮะ
อันนี้ดีต่อลำไส้นะครับเรื่องดีต่อลำไส้เนี่ยเป็น functional food กลุ่มที่ ขายดีที่สุดนะครับสัดส่วนสูงสุดเลยนะครับ
เนี่ยพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกอะไรนั่นใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ ใช่ถูกต้องครับพี่ต้นเรียนมาเยอะเนี่ยรู้เรื่องดีเลยครับเพราะแสดงว่า
ฟังอาจารย์บรรยายแล้ว
<laughs> แล้วก็พวกนี้แหละครับก็จะเป็นพวกที่ เป็นกลุ่มใหญ่ ของ functional food แต่ functional food มันยังแตกย่อยไปได้หลายอย่างจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ SME ด้วยที่จะเลือกทำในกลุ่มที่ เรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เล็กลงนะครับจะได้ไม่ต้องไปแข่งกับรายใหญ่ถึงจะสู้ได้นะครับเช่นทำอาหารให้ผู้สูงวัย ทำอาหารเอามาเตรียมให้กับคนที่ เจ็บป่วย ในโรคต่างๆนะครับเช่นยกตัวอย่าง คนที่เป็นความดันโลหิตสูงทานอะไรดีคนที่ มีภาวะโรคไตนะครับทานอะไรได้นะครับคนที่เป็นเบาหวานทานอะไรได้เนี่ยโรคเฉพาะกลุ่มทั้งหลาย NCD ทั้งหลายเนี่ยก็แตกกลุ่มย่อยได้เยอะมากพอสมควรนะครับแล้วก็ ยังมีอาหารสำหรับทารกด้วยนะครับโดยเฉพาะอาหารที่บอกว่าเหมาะกับผู้สูงวัยเนี่ยตอนนี้เริ่มออกมาเยอะแล้วเพราะว่าประเทศไทยเรา เริ่มมีผู้สูงวัย บ้านเรายังกำหนดเหมือนเดิมนะครับอายุ 60 ขึ้นไปตอนนี้มี 20% ของประชากรนะครับ นั่นแปลว่าหันซ้ายหันขวาเนี่ย1ใน5คนอ่ะใช่ละนะฮะตอนนี้เราจะไม่หันซ้ายหันขวานะครับเรามองตรงไปข้างหน้า เรายัง เรียกว่าพร้อมที่จะรับกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย เดี๋ยวผมมองว่าอนาคตเนี่ยเมื่อคนไทย รู้จักวิธีดูแลสุขภาพดีขึ้นเนี่ยตัวเลข 60 เนี่ยจะขยับไปเป็น 65 นะมีหลายๆประเทศขยับไปแล้วนะครับ
อืม ฮะ
คราวนี้ functional food อันนี้กลุ่มแรกนะครับพอมากลุ่มที่2เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่ม
ครับ
ที่เรียกว่า alternative protein โปรตีนทางเลือกครับ
ฮะ
อืม Plant based
น่าจะพอนึกออก
Plant based
ใช่แล้วครับตัว plant based เป็นตัวพระเอกเหมือนเมื่อกี้ functional food เนี่ยพวกกลุ่ม probiotic อะไรเนี่ยเป็นพระเอกแต่ตอนนี้ถ้ามากลุ่มโปรตีนทางเลือกเนี่ย โปรตีนทางเลือกจากพืชเป็นพระเอกเพราะว่ามีนวัตกรรมออกมาค่อนข้างเยอะแล้วคนรู้จักกันทั่วโลกแล้วนะครับ ช่วงออกมาแรกๆนี่ฮือฮากันมากนะครับเราทานเนื้อจากพืชแล้วโอ้โหทำไมรสชาติมันใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์มากแล้วอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยนะครับ อันที่ ตามมาติดๆตอนนี้ต้องบอกว่า ได้รับการยอมรับกันง่ายขึ้นมากๆ คุณสุชาติคุณอิสรีเวลาเข้าร้านกาแฟตอนนี้จะเริ่มได้ทดลองแล้วนะครับ คือมีคนแพ้นมวัวเยอะนะครับตอนนี้
ค่ะ
ฮะ
มีนมทางเลือกก็เป็น
อืม
โปรตีนจากนมเนี่ยนะครับมาจากอะไรบ้างครับ
อืม
จาก พื้นฐานนมถั่วเหลืองเรารู้จักกันมานานแล้วแต่ปัจจุบันเราเริ่มมีนมโอ๊ตนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าจากข้าวโอ๊ต
เหมือน ประเทศอื่นเขาปลูกข้าวโอ๊ตเหมือนบ้านเราปลูกข้าวหอมอะนะครับ
ค่ะ
แต่เขาอะเอามาทำเป็นนมนะครับนมจากโอ๊ต
อืม
นอกจากนั้นเรายังมีนมอัลมอนด์นะครับและถ้า
อืม
มี กำลังซื้อสูงหน่อยเขาก็จะมี นมพิสตาชิโอให้ชิมด้วยนะครับ
อืม
ก็ มีหลากหลายอย่างแล้วพวกนี้มันเติบโตกับไอ้ ขยับขึ้นมาตามเทรนด์เลยนะครับว่า มีคนแพ้นมวัวเยอะแต่ว่าก็ยังอยากทานกาแฟที่ใส่นมแล้วมีรสอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นนมจากพืชก็มา ตอบโจทย์ได้แล้วก็ไปตอบโจทย์ในเรื่องการดื่มนมที่เริ่มมี
อืม
pain point เยอะนะครับเพราะว่ามีคนนอกจากแพ้
ค่ะ อืม
แลคโตสในนมแล้วเนี่ยก็มีเรื่องความรู้ใหม่ๆออกมาเยอะบอกกินนมเยอะไปมันก็จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็จะมีทางเลือกให้
อืม
ฮะ
ค่ะคุณวิศิษฐ์คะ
ครับครับ
ไทยเราในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาหารระดับโลกเรา
อืม
วางตำแหน่ง
ทางธุรกิจ
ทางการค้าของตัวเองเนี่ยไว้ว่าเป็นครัวโลกนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาคว้าโอกาสทางธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อาหารจากโลกอนาคตอาหารในอนาคตเรื่องของอาหารทางเลือกนี้ได้ในมิติไหนบ้างคะ
อืม
โอเค เอาเรื่อง มูลค่าก่อนละกันนะครับ ตอนนี้เวลาเราเก็บตัวเลขได้ง่ายๆ คือตัวเลขในการส่งออกนะครับ แล้วเป็นตัวเลขที่แม่นยำนะตอนนี้แต่ละปีเราส่งออกอาหารทั้งหมดโดยรวมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูปแล้วยังไม่แปรรูปเป็นอาหารปกติที่เราส่งออกเนี่ยปีละ 1.5 ล้านล้านบาท เราอยู่ในอันดับที่ 12 ของโลกเมื่อเอาไปเทียบกับประเทศอื่นเวลาผลิตอาหารแล้วส่งออกนะครับ
ฮะ
เราถือว่าอยู่อันดับที่ใช้ได้ทีเดียวอันดับที่ 12 แต่เราจะทำยังไงให้คีปตำแหน่งแบบนี้หรือว่าลงไปเหลือ 10 เหลือ
อืม
9 นะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับ Future Food จะมาเป็นตัวเติมเพราะปัจจุบันเนี่ย
อื
อืม
ม
Future Food สัดส่วนในการส่งออกอาหารทั้งหมดที่เมื่อกี้บอก 1.5 ล้านล้าน ตอนนี้มันอยู่ 1.5 แสนล้านครับ
1.5 ล้านล้าน1.5 แสนล้านอาจารย์ครับเรื่องของแล้วเรื่องการที่เราจะนำ
อืม
Future Food ของเราเนี่ยก้าวไปสู่ระดับโลก
ค่ะ อืม
ไปการทำการตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสำคัญใช่ไหมครับทีนี้การทำการตลาดกับผู้บริโภคในเอเชียกับในตลาดของโลกตะวันตกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างหรือว่ามีความท้าทายยังไงกันบ้างครับที่เราทำจะทำให้เราได้
อืม ครับ
Market Share เพิ่มขึ้นครับ
โอเคครับสิ่งที่คิดเหมือนกันคือเรื่องสุขภาพ
ฮะ
นะครับ หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มพยายามที่จะ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นจริงๆเป็นความรู้ที่เอาว่าถูก บังคับให้รู้เนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ
อืม
คือก่อนหน้านั้นก็พอรู้อยู่แล้วแต่ไม่ค่อยสนใจเลยเท่าไหร่นักเพราะมันยังไม่ถึงกับโอ้โหทำให้ชีวิตเรา ลำบากนะครับแต่ตอนโควิดเนี่ย อาหารที่กินไปแล้วบอกว่าเสริมภูมิคุ้มกันหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ
อ่า ฮะ
มาเลยกินแล้วจะทำให้แบบเป็นป้องกันโควิดไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมีคำพวกนี้ปุ๊บเนี่ยอาหารพวกนั้นเติบโตดีเลย ช่วงนั้นเนี่ย Functional drink เนี่ย เติบโตแบบพุ่งปรี๊ดเลยนะฮะคือพวกกลุ่มเครื่องดื่มที่บอกว่าดื่มแล้วสร้างภูมิคุ้มกันอะเสริมภูมิคุ้มกันอะนะ
อ่
อืม
ครับเช่น
า
ดื่มผสมวิตามิน
ค่ะ
ผสมซิงค์อะไรต่างๆ
อืม
ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะไอ้พวกลิงก์อะไรต่างๆเนี่ย
เหล่านี้นะครับ อยู่ฮะตอนนี้ก็ยังอยู่
ฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้จริงๆก็มา ไปกับเทรนด์ผู้บริโภคด้วยนะเวลาออกนอกบ้านเนี่ยมันต้องหาเครื่องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว ปกติไปเจอ กาแฟบ้างไปเจอชาบ้างแล้วโดยเฉพาะอย่าง ได้ความรู้ใหม่ๆว่าโอ้โหไปกินพวกชาไข่มุกเยอะๆนี่
อืม
น้ำตาลจะในเลือดจะสูงมากเลยอะไรเงี้ยนะเอ๊ะมีอะไรแทนดีที่มันยังอร่อยอยู่แต่ว่าดีต่อสุขภาพมากกว่าก็หันไปดื่มพวก
ค่ะ
functional drink พวกนี้แทนนะครับ
อืม
เป็นเทรนด์ที่ผู้บริโภคเปลี่ยนครับ
นั่น ครับนั่นก็หมายความว่าการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นในโลกตะวันตกหรือว่าในแถวแถวบ้านเราเอเชียตะวันออกกลางนี่ก็คือจุดหลักคือจะต้องชี้ให้เห็นว่ากินอาหารแบบ
อืม
future food ของเราแล้วเนี่ยส่งเสริมเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องเน้นเรื่องการสื่อสารให้ความรู้
ต้องเน้นเรื่องสุขภาพ อืม
แน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่เราเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เราในประเทศไทยถ้าในภาคเอกชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยที่มีคณะกรรมการ ชุดหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูนโยบายเรื่องนี้เลยนะครับ คณะกรรมการอาหารแปรรูปและอาหารอนาคตเนี่ย
ครับ
ก็จะดูในเชิง กรอบใหญ่ภาพรวมนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีตั้งสมาคมที่เกี่ยวข้องนะฮะสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยอันนี้มาดูเรื่องการตลาดโดยเฉพาะเลยว่าจะทำยังไงที่
อืม
สินค้าเราจะไปตลาดประเทศนู้นประเทศนี้ได้ติดข้อจำกัดอะไรไหมมาตรฐานตัวนี้มันพอกับการสร้างความยอมรับอะไรต่างๆเหล่านี้หรือยัง
อืม
นะครับ
แล้วก็
แล้วมี pain point ตรงไหน
ฮะ
อย่างเงี้ยนะครับ
เรื่องของการติดฮาลาลนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับเพราะมันไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจากสัตว์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ในความเป็นฮาลาลธรรมชาติอันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ชัดเจนเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าไปบางประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีบอกว่าอ้าวงั้นคุณจะขายเป็นฮาลาลเนี่ยพิมพ์คำว่าฮาลาลเฉยๆไม่ได้นะต้องมีโลโก้เขาอยู่ด้วยการจะมีโลโก้เขาอยู่ด้วยเขาต้องเป็นคนมารับรองนะ
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีสองรูปแบบนะฮะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าเป็นตลาดที่เขาอนุโลมเนี่ยความเป็น natural halal เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ที่สุดกับผู้ประกอบการ SME
อืม
คือเอาตรงตรงไปตรงมาคือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มในการตรวจรับรองมาตรฐานเพราะมาตรฐานตอนนี้มันเยอะไปหมดเลยครับ
ฮะ
ตอนนี้ จะผลิตอาหารตัวหนึ่งไปประเทศนู้นประเทศนี้บางที10มาตรฐานยังไม่พอเลย
ยังไม่พอเลย
นะครับ
อืม
ว่าบนฉลากของเรานี่แบบแปะไปด้วยมาตรฐานเต็มไปหมด
มันก็